ถ้าเราไม่สามารถไปร่วมรัฐบาลได้ก็ต้องพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านครับไม่ใช่ว่าพระมาชวนเป็นรัฐบาลก็ร่วมกับพระ โจรมาชวนเป็นรัฐบาลก็ร่วมกับโจรพลเอกสนธิยึดอำนาจด้วยเหตุผลสี่ข้อมีพฤติกรรมทุจริตโกงกินคอร์รัปชันในรัฐบาลชุดของพันโททักษิณนั้นรุนแรงมีความแตกแยกสามัคคีในชาติรุนแรงมีการแทรกแซงองค์กรอิสระมีพฤติกรรมหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่าให้คนไม่ดีมีอำนาจโดยเลือกคนดีเข้าไปเป็นผู้แทนครับพี่น้องครับปัญหาภาคใต้ที่เกิดเหตุจนทุกวันนี้เพราะรัฐบาลชุดหนึ่งละเมิดหลักนิติธรรมทั้งหมดนั้นมาจากความผิดพลาดของนโยบายวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เราอย่าไปคิดว่าเข้าไปในสภาแล้วเป็นรัฐบาลอย่างเดียว ถ้าเราไม่สามารถไปร่วมรัฐบาลได้ หรือไปตั้งรัฐบาลได้ก็ต้องพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านครับ ไม่ใช่ว่า พระมาชวนเป็นรัฐบาลก็ร่วมกับพระ โจรมาชวนเป็นรัฐบาลก็ร่วมกับโจรไม่ใช่อย่างนั้นครับ ต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่จะดำรงตนอยู่ในวิถีทางที่ชอบธรรม ในกระบวนการประชาธิปไตย การที่ เราเปลี่ยนรัฐบาลเมื่อ คุณทักษิณมาเป็นนายก ต่อมาปีสี่เก้าพลเอกสนธิยึดอำนาจพี่น้องนึกออกไหมครับ รุ่นหลังอาจจะนึกไม่ออกผมทบทวนว่าพลเอกสนธิยึดอำนาจด้วยเหตุผลสี่ข้อหนึ่ง มีพฤติกรรมทุจริตโกงกินคอร์รัปชันในรัฐบาลชุดของพันโททักษิณนั้นรุนแรง สอง มีความแตกแยกสามัคคีในชาติรุนแรงถ้าพี่น้องจำไม่ได้ผมทบทวนว่าบางจังหวัด เราเข้าไปไม่ได้มีคนเสื้อแดงดักอยู่ เราเข้าไปก็มีการทำร้ายปาผมยังโดนที่ลำปางเลยครับซึ่งพี่น้องที่ลำปางก็ไม่ได้มีส่วนแต่เป็นการยุยงของคนกลุ่มหนึ่ง สาม มีการแทรกแซงองค์กรอิสระจนปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้องค์กรอิสระต้องรักษาความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงแต่รัฐบาลในขณะนั้นเข้าไปแทรกแซงเอาคนของตัวเองเข้าไป แม้กระทั่งวุฒิสภาก็เอาคนตัวเองเข้าไป เป็นประธาน สี่ มีพฤติการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนี่คือเหตุผลสี่ข้อที่พลเอกสนธิยึดอำนาจ แต่พลเอกสนธิยึดอำนาจแล้วไม่เป็นนายกเองครับ ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายก พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นคนที่ผมตั้งให้เป็น ผู้บัญชาการทหารบกเมื่อผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสามปี เป็นคนดี ขณะนี้คือประธานองคมนตรี รัฐบาลชุดพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นั่นแหละครับที่ เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุจากสามร้อยบาทที่ประชาธิปัตย์ทำไว้เป็นห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ นี่คือที่มาของห้าร้อยบ้านเมืองเราจะไปได้ดีต่อเมื่อเราสามารถขจัดการทุจริตโกงกินให้เหลือน้อยที่สุดผมไม่ได้หวังว่ามันจะหมดโดยสิ้นเชิง ผมยึดพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่เก้า บ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดี ไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองเป็นปกติเรียบร้อย จึงไม่ใช่ทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง อย่าให้คนไม่ดีมีอำนาจ จะทำให้บ้านเมืองเสียหาย ในหลวงรัชกาลที่เก้ารับสั่งกับรัฐบาลชุดไหนครับ เปล่าเลยครับ รับสั่งกับลูกเสือเด็กๆเยาวชน ว่าวันหนึ่งลูกเสือเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ขอให้ระลึกว่าบ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดี สิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่งไว้เป็นอมตะชนปัจจุบันนี้และต่อไปในอนาคตยังมีคนดีไม่อยู่ในบ้านเมืองพี่น้องครับ นี่แหละครับ จึงต้องย้ำจุดยืนว่าเราต้องเลือกพรรคดีและคนดี ผมไม่ซ้ำที่หัวหน้าพรรคได้พูด ว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีมาแล้วแปดคน ไม่มีคนใดถูกสอบว่าทุจริตโกงกิน ผมไม่ย้ำเรื่องนั้น แต่ผมเรียนพี่น้องว่าในสังคมเรามีทั้งคนดีและไม่ดีทุกองค์กรมีคนดีอยู่ในพรรคการเมืองทุกพรรคครับ ไม่ไปประณามใครครับแต่ก็มีคนร้ายอยู่ทั่วๆไป เราในฐานะประชาชนในระบบนี้มีสิทธิ์เลือกรัฐบาลที่ดีโดยเลือกคนดีเข้าไปเป็นผู้แทนครับพี่น้องครับ เพราะระบบนี้ ผู้แทนเสียงข้างมากเป็นผู้ตั้งรัฐบาล ระบบนี้ไม่เหมือนระบบประธานาธิบดีปัญหาภาคใต้ที่เกิดเหตุจนทุกวันนี้ สูญเสียชีวิตไปประมาณ หกเจ็ด พันคนเพราะรัฐบาลชุดหนึ่งละเมิดหลักนิติธรรม เชื่อว่าคนร้าย มีไม่เกินเท่านี้สามเดือนก็แก้หมดโดยวิธีเก็บ นี่ไม่ใช่หลักนิติธรรมเป็นหลักใช้อำนาจตามอำเภอใจ ไม่ใช่หลักการที่ให้ ตำรวจสอบอัยการฟ้องศาลตัดสิน เมื่อฝ่ายบริหารตัดสินใจเองว่าสั่งเก็บ อะไรเกิดขึ้นครับ คือทุกวันนี้ที่กลุ่ม อาร์ เค เค เกิดขึ้นในภาคใต้ และสูญเสียชีวิตทุกอาชีพ เสียชีวิตไปแล้วยกเว้นอาชีพหมออย่างเดียว พยาบาลยังเสีย เรานึกว่าในชุมชนแบบนั้นเจ้าหน้าที่กองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางไปช่วยดูแลชาวสวนยางชาวบ้าน ชาวบ้านน่าจะดูแลคุ้มครองเปล่าเลยครับก็เสียชีวิตเหมือนกัน ทั้งหมดนั้นมาจากความผิดพลาดของนโยบายวันที่แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ดังนั้นคำว่ามาจากเลือกตั้งอย่างเดียวไม่พอ ต้องมาจากเลือกตั้งและยึดหลักกฎหมายบ้านเมืองในการปฏิบัติด้วย ไม่ใช่มาจากเลือกตั้ง แต่ใช้อำนาจตามอำเภอใจนอกหลักนิติธรรม ถ้าเป็นเช่นนี้ก็เช่นปัญหาภาคใต้ที่เกิดเหตุทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่พี่น้องถ้าติดตาม จะเห็นทั้งหมดมาจากจุดเริ่มต้นความผิดพลาดเมื่อ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วเกิดเหตุ สาม ปีต่อมาคือ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คืออะไร คือการปล้นปืนที่ค่ายปิเหล็ง คนร้ายเอาปืนไป สี่ร้อยสิบเจ็ด กระบอก ยิงทหารตาย สี่ คน ปืนกระบอกเดียว มาดำเดียวแบกไม่ไหวแล้ว นี่ สี่ร้อย กว่ากระบอก คำตอบก็คือคนร้ายสะสมกำลังไว้ สาม ปี เพราะ นโยบายผิดพลาด บ้านเมืองจึงไม่ใช่ของทดลอง ถ้าเป็นของทดลอง เราให้ทุกพรรคการเมืองที่เขียนนโยบาย บอกชาวบ้าน ให้เขาทดลอง แต่เราได้ตัวอย่างทดลองนโยบายแก้ปัญหาภาคใต้ แปด เมษายน สองพันสิบสี่ มาแล้วว่าผลคืออะไร ผลคือทุกวันนี้ที่เราเสียสูญเสียชีวิตคนบริสุทธิ์ไป ทั้งพุทธและมุสลิม หกเจ็ด พันคน เพราะเราไม่ยึดหลักนิติธรรม ไปใช้อำนาจตามอำเภอใจ เพราะฉะนั้นบอกพี่น้องว่าเราจะทำให้ประเทศนี้มั่นคงได้ กฎหมายต้องเข้มแข็งครับ ผิดต้องผิด ถูกต้องถูก